เนี่ยท่านผู้ชม ลองเพาะเล่นๆงอกเต็มเลยครับ เห็ดฟาง กำลังสวย ใกล้ๆกับ กล้วยหอมแคระ ผมก็ปลูกไว้กล้วยหอมแคระอยู่นู้นครับทางนู้น ทางนู้น ครับอันนี้ ก็เอา เชื้อเห็ดฟางมาเพาะดู ก็ออกดีนะครับสวยมากเลยครับ ตรงใกล้ๆนี่ก็ มะละกอข้างต้นเตี้ย เตี้ยแค่นี้ออกลูกแล้ว ออกลูกแล้ว อันนี้พันธุ์มันก็มีจำหน่ายนะ ครับผม วันนี้ผมจะพามาดู กล้วยหอมแคระนะครับ แคระเท่าต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้ สูงต่ำกว่าต้นตะไคร้อีก ประมาณไม่ถึงเมตร กล้วยก็ออกปลีแล้ว เนี่ยครับ ความสูง แค่เอวประมาณเมตรหนึ่งครับ ออกปลีแล้วครับกล้วยหอมแคระ นี่เง่ามันก็มีจำหน่ายครับ เป็นลูก ไปเพาะต่อได้ครับกล้วยหอมแคระ แคระมากต้นตะไคร้ผมจะเทียบให้ดู ต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้ปลูกข้างๆสูงเท่ากันเลย เนี่ยครับ แล้วก็ หวีสวยมากลูกดก เนี่ยเตี้ยมากครับ อีกต้นหนึ่งกำลังออกปลี เนี่ยยอดกำลังสวยปลีกำลัง เป็น กำลัง ออกปลีอยู่ กล้วยหอมแคระนะครับต่ำมาก เตี้ยมากครับ น่าปลูกครับ รสชาติหวานหอมครับครับ อันนี้กล้วยหอมแคระ ต้นเตี้ย เตี้ยต้นตะไคร้ ครับผมขอบคุณครับ